สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบของเล่นหินบีบนะคะ1แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมนิโมนิค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ แบบแรกนะก็จะมีเป็นแบบปังปังแมนนะคะ อันนี้ก็สั่งไปทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเด็กผลไม้อันนี้ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แบบแรกนะจะเป็นบันแท็กหัวสัตว์นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบไม้ยูนิคอร์น bead นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบพีช bead ด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสงขลานะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบผักอบกรอบนะคะ1ห่อแล้วก็นี้นะคะ จะมีเป็นแบบเจลลี่นะคะ บีบทานนะคะ1อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเยลลี่ซองแบบต่างๆนะคะ อันนี้ก็สั่งเป็นแบบเซตเยลลี่ไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเยลลี่แบบลูกนะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นเยลลี่ที่มาใหม่นะคะ ก็สั่งไปทั้งหมด2แบบนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเยลลี่ไข่ดาวอีก2ชิ้นด้วยค่ะ
กล่องต่อมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อันนี้นะจะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่แท้นะคะ ในงบ 200 บาทนะ
ต่อมาจากจังหวัดนครนายกนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบสกุชี่นะคะ สุนัขจิ้งจอกนะ1ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็นี้นะจะเป็นแบบกล่องที่ใส่แบบยาวนะคะ ทั้งหมด2ชิ้น2ลายนะคะ ก็จะเป็นลายกุเรทามะนะคะแล้วก็จะเป็นแบบลายสีฟ้าอันนี้นะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระดาษโน้ตชินามอนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพุดดิ้งกุเรทามะนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบสกุชี่ผู้คุมอันนี้นะคะ สีดำนะ ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบคัพเค้กเจ้าหญิงนะคะ1อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกการ์ตูนนะคะ ก็สั่งไปครบทุกลายประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นแบบตุ๊กตาผลไม้เด็กผู้หญิงอันนี้นะคะ ทั้งหมด3ชิ้น3ลายค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ อันนี้ก็สั่งไปเป็นกล่องสุ่มขนมนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องสุ่มขนมนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดบึงกาฬนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องสุ่มขนมค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดระยองนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบกล่องสุ่มขนมกล่องใหญ่นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดลำปางนะคะ ก็จะมีเป็นแบบขนมนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นสกุชชี่ขนมปังนะคะ มีหลายแบบนะคะ นี่จะเป็นขนมปังงานะคะ ขนมปังหัวใจนะคะ ขนมปังงานะคะ แล้วก็จะเป็นขนมปังอันนี้นะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นแบบขนมปังเนยสดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบปังแผ่นสุ่มซานริโอค่ะ อีก2ชิ้นนะคะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นกล่องสุ่มเครื่องเขียนนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่หนีบอันนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะ กระดาษโน้ตนะคะ อันนี้ก็คละไปให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าด้วยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นขนมค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 14 คนมากๆเลยนะคะ